อ้าวมีผักอันนี้ด้วยเหรอ
มาต่ออีกสักหนึ่งลายโอ้โหข้อศอก ข้อศอกฉัน นี่นะคะทุกคน เราก็จะดึงอันเหี่ยวๆออก เหี่ยวเพราะว่าโดนอากาศ ผักเราซื้อมาหลายวันแล้ว เนี่ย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  อาจจะเสียได้นะคะ เราจะเสียดายเพราะว่า มันมีน้ำขัง โอเค นี่ปกติ ห่อหุ้มดีมากเลย สวัสดีค่ะ นี่อันนี้เปียกน้ำ เปียกน้ำปุ๊บมันก็จะมีโอกาสที่จะเน่าเสียได้ง่าย อันนี้สวยยังสดอยู่ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเราก็มาทำ ทำเป็นพายได้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเลยทุกคน ผักเยอะเกินไป นะ ถ้าปล่อยไว้มันจะลามไปหมด ต้องเก็บออกนะคะ โอเค โอเค เนี่ยอันนี้มันจะลาม เพราะว่ามันเปียกน้ำ จากที่พ่อค้าแม่ค้าจะรดน้ำเพื่อให้มันยังคงความสด สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่แวะมาทักทายนะคะ มันคือ <laughs> มันคือผักสลัดชนิดหนึ่งค่ะ <laughs> เป็นผักค่ะ คล้ายๆกับสลัดนี่แหละ รสชาติก็จะมีความขมนิดๆ แล้วก็หวาน หวานกรอบขมนิดหน่อย ใช้ <laughs> จากผักสลัดนะจ๊ะ ทานเหมือนสลัดได้เลยนี่ แต่ว่ามันเป็นสลัดสีแดงเนาะ ดู มาเลือกอันไหนที่มันแบบ มีน้ำเปียกแล้วมันอาจจะเน่าได้เนาะ เราก็จะเก็บออกมา มันมีน้ำ ขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายนะคะ เป็นผักสลัดชนิดหนึ่งค่ะ กินสดได้จ้ากินสดได้กินสด กินเหมือนสลัดเลย ล้างทำความสะอาด แล้วก็ทานเป็นสลัดได้เลย หรือเราจะเอาไปนึ่งไปอบก็ได้นะคะ ได้หมดเลย ทานสดก็อร่อย กรอบๆหวานๆขมนิดหน่อย <laughs> มีความขมนิดๆด้วยนะ ขอบคุณที่แวะมาทักทายกันนะคะ เอาไปเอาไปต้มจับฉ่ายก็ได้นะ เพราะว่าผักมันมีความเหนียวเหนียวนุ่ม แล้วก็มีความขมนิดๆ อร่อยดี เวลาเราไปต้มหรือไปนึ่งไปผัดมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้แบบเปื่อยเละขนาดนั้นไงมันยังมีความแบบ นุ่มแต่ก็ไม่เละ เยอะมากสีสวยด้วยธาตุเหล็กสูงนะคะ อันนี้ดอกอาจจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันใกล้ถึงฤดูกาล ใกล้จะหมดฤดูกาลของเขาแล้ว หัวก็จะเล็กหน่อย ปกติหัวใหญ่ อันนี้แกะออกทานสดได้ค่ะ ทานเป็นสลัดได้เลย ปรุงด้วยเกลือพริกไทย น้ำส้มสายชูนิดหน่อยก็อร่อยแล้ว น้ำสลัดก็ได้ ทานกับน้ำสลัดน้ำมันมะกอกมันเปียกน้ำแบบนี้มันอันตราย เดี๋ยวจะเปลี่ยนตะกร้าใหม่ ตะกร้าที่มันแบบใหญ่กว่านี้ เหมียวแสนโซนอ่าจำจำน้องคนนี้ได้เหมียวแสนโซน เดี๋ยวกระถางมาใส่ก่อน นี่เราจะเปลี่ยนถาดที่มัน ที่มันไม่สูงมาก เพื่อให้ผักได้มีอากาศหายใจ ผักจะได้ไม่ทับกันแล้วก็มีอากาศหายใจ มันก็จะช่วยยืดอายุ ได้นานขึ้น เราสามารถแช่น้ำได้นะ แต่ว่าไม่อยากจะแช่น้ำเท่าไหร่ เพราะว่า ผักมันจะแก่เร็ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณเมียวแสนโซน ขอบคุณทั้งสองท่านเลย อุ้ย แล้วก็จะเปลี่ยนตะกร้าให้มัน ให้มันใหญ่ขึ้น เพื่อที่เขาจะได้มีอากาศ ถ่ายเทได้สะดวกแล้วก็จะยืดอายุ การใช้งานได้ <laughs> ยืดอายุได้อีกหลายวันนะคะ เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณกำลังใจทั้งห้าอันนี้จะเอาไป จะเอาไป ไปนึ่ง เอาไปนึ่งนะคะ ก็อันไหนที่มันเสียก็เก็บทิ้ง ยังมีอีกหนึ่งตะกร้านะ <laughs> อุ้ยขอบคุณทั้งแปดท่านนะคะ ภารกิจเรายังมีอย่างต่อเนื่องค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาให้ครบสิบห้านาทีนะคะ กินสดได้ค่ะ เป็นผักค่ะ เป็นผักสลัดชนิดหนึ่ง <laughs> มีประโยชน์มากมายเลย มีธาตุเหล็กสูง มีธาตุเหล็กสูง มี มีสารอนุมูลอิสระ เป็นผักสลัดชนิดหนึ่งค่ะ ทำกับข้าวได้หลายชนิด นึ่งต้มผัดแกงทอดได้หมด กินไม่ยากค่ะ อาจจะมีความขมนิดๆแต่ก็ไม่มาก ก็อร่อยดี นึ่งลวกผัด ทำข้าวผัดก็ได้ ข้าวผัดผัก อร่อยอีกแบบนึง อุ๊ย ขอบคุณทั้งเก้าท่านนะคะ โอ้ my god เดี๋ยวเรามาเอาอีกอันหนึ่งมาดีกว่านะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาชม นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งถาด แต่ก็ใช้ไปบ้างแล้วแหละ ใช้ไปบ้างแล้วสำหรับถาดนี้ ก็ถาดนี้ก็รื้อไปแล้วรอบหนึ่งมันก็เลยไม่ค่อยมี ไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่อาจจะแห้งนิดหนึ่ง อันนี้ไม่เน่าไม่เสียนะคะ ซื้อมาหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะทุกคน นี่ไว้ใจไม่ได้ นี่นี่นี่เริ่มแล้ว เพราะว่ามันวางทับกันไว้ วางทับกันไว้นะคะ มันก็เลยอาจจะขาดอากาศหายใจเอาไปทำเป็นพายผักก็อร่อยนะคะทุกคน ลาซานญ่าผัก เอาไปทำเป็นลาซานญ่าผักได้เลย อยากทำอยู่ แต่ว่า <laughs> อยากไลฟ์ด้วย ถ้าทำไปด้วยไลฟ์ไปด้วยมันค่อนข้างจะต้องใช้เวลา ก็เลยไม่ได้ทำสักทีจริงมันเป็นช่วงใกล้ๆจะหมดฤดูกาลแล้วนะคะทุกคนมันก็เลยอาจจะดอกเล็ก เอ้ย หัวเล็ก จริงเขาจะหัวใหญ่กว่านี้นะ แต่ว่ามันจะหมดฤดูกาลแล้วไง รอบนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วสำหรับผักชนิดนี้ จะมีมาอีกทีก็ไปปลายปีนะคะ ช่วงไปปลายปี ช่วงอากาศเย็นๆ ช่วงนี้อากาศก็เริ่มอบอุ่นแล้วนะ ผักพวกนี้มันชอบอากาศเย็น ชอบอากาศเย็นแล้วชอบน้ำ ชอบความชื้น ถ้าหน้าร้อนเนาะมันจะไม่งามนี่ไง อันนี้มันเริ่มเริ่มไม่งามแล้ว เพราะว่า มันเริ่มเข้าอากาศเริ่มร้อนขึ้น ผักมันก็เลยหัวเล็ก ไม่ใหญ่ไม่ไม่ไม่กอใหญ่เหมือนช่วงปีใหม่ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไลฟ์นี้ก็จะขออนุญาตลงก่อนนะคะ เดี๋ยวเรายังมีภารกิจกรอกผักใส่ขวดโหลอีกเดี๋ยว เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวขึ้นใหม่นะคะทุกคน ไลฟ์ทั้งวันเลยวันนี้ <laughs> ถ้ามีเวลาคือไลฟ์ทั้งวัน ไปดูอีกที นี่ก็จัดผักเรียงผักใส่กล่อง เรียบร้อยละ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์นะคะ สวัสดีค่ะ